เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับมันมืดมืดไหม ผมก็รู้สึกว่ามันมืดๆนะไม่มืดหรอกมั้งเนาะ นะผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมวิดีโอนี้เราจะ โอ้โหเหมือนจะเป็นหลังคานะครับผมเดี๋ยวผมสั่งของก่อนแล้วกันนะโอเคตัดหลังคามาส่งอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชมครับแม่เมื่อกี้รถส่งของเพิ่งกลับไปนะโอ้ย โอ้ย หลังคา panoramic sunroof นะครับผม โอ้โหรู้สึกว่าจะวางหลังคาก็น่าจะจบเลยนะครับคุณผู้ชมครับแม่ แต่ว่าวิดีโอนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบว่างานนี้ <coughs> เอาแล้วเคนไปไหนวะอ๋อเคนไม่อยู่เหรอ โอ้โห เคนไม่อยู่หนูล่าเริง อ๋อเราต้องสั่งเคนเราต้องสั่งเคนใหม่ ผมต้องสั่งเคนนะคุณผู้ชมครับ ผมต้องสั่งเครปนี่ สั่งอะไรเอาเป็นเคนเล็กก็พอนะครับผม ซื้อมาเลยเงินเราเยอะ5 ล้าน แต่เราเอามาตั้งมันเป็นเคนซานี่นะครับ นี่มา แต่วันนี้เราจ้างเคนไปยกหลังคาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับนี่ โอ้โหดูหน้าปัดเขาดิสีน้ำเงินโคตรสวยเลยเนาะ สวยจ้าปึงปังไม่หลับไม่นอน สวยจ้าสวยจ้านะครับผม ไปครับมา ปึ๊บมานี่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 ลัดไปนี่เลยโอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> ถึงบ้างนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอนนะครับผม อุ้ยซีนอนอุ้ยไม่ใช่ซีนอน ครับ <coughs> ก็คอมเลนไปเลยครับผมนี่ครับ ช่วงเช้าเช้า เดี๋ยวเราจะวิ่งทางลัดนะครับคุณผู้ชมเราจะไม่อ้อมนะครับ นี่ครับขึ้นไปเลยครับนี่ครับโอ้โห นี่คือทางลัดของเรานะคุณผู้ชม <coughs> ทางลัดที่ไม่ใช่ทางลับ ชนอะไรวะเนาะ เมืองค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับไปไปไป ไปไป เดี๋ยวจบงานนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะอยู่ที่เดิมนี่แหละทำต่อเดิมอย่างเดิมนี่แหละ นะครับผม โอ้โหไหวไหมเนี่ยเฮ้ย อย่างอันนี้คือมันทำของ มันสร้างเวทีใช่ไหมอันต่อไปก็จะเป็นสร้างเป็นอะไรอะสแตนเชียร์เหรอเป็น เหมือนเป็นเก้าอี้เต็มๆเลยนะครับผม โอ้ยเสียงดีชิมุดเลย ไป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 งานปรับปรุงปราสาทนะครับไม่มีใครเป็นปราสาทนะ เป็นปรับปรุงปราสาทนะครับทุกคนครับ ตอนแรกทางตรงนี้คือกากมากๆนะครับตั้งแต่เรามาวันแรกเลย เรามาวันแรกคือเราได้ซ่อมมานี่เลยอะ ทำไมรถมันอืดอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเรามาวันแรกคือเราได้แบบว่าเราทำถนนนะครับเรามาสร้างบ้านสร้างลานตรงนี้เราไปสร้าง สวนสาธารณะบ่อน้ำพุตรงนู้นอีกนะครับผม เหมือนมาปรับปรุงปราสาทเนี่ยนะครับผม จากเป็นปราสาทกากๆนะครับกลายเป็นปราสาทที่แบบว่า รองรับผู้คนมากมายนะครับผม โอ้อะไรวะตรงนี้พี่ไม่แบบว่า โอ้โห เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้เลยนะครับตั้งแบบเอียงๆนะครับผม เอา ไม่ได้อีกคุณผู้ชม อะไรของพี่วะเนี่ย เอียงๆเลยนี่ <laughs> ตั้งแบบชันๆเลย วางไปเด้อ นี่นั่นแหละ อันดับแรกก็ต้องหมุนนะครับผมยกขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ <coughs> อันดับแรกก็ต้องหมุนก่อน แล้วก็ยืดครับผมยืดไปเอาสังกะสียืดไปเอาหลังคานะครับ โอ้ โห มึงให้เครนคันตั้งใหญ่มายกหลังคาแล้วยกสังกะสีนี่นะ มันใช่หรือเปล่าเนี่ยลูกพี่เอ้ย เครนตั้งคันตั้งใหญ่ให้มายกสังกะสีครับผมแม่เอาจอยลวนอีกแล้ว โอ้เอาถอดแล้วผมถอดเลยแล้วกันนะซื้อมายังไม่ทันทำอะไรเลยลวนแล้วโอ้ยังไม่ถึงไหนเลย ทำแล้วทำเล่นเล่นดูแล้วครับแต่ว่า ลวน ไม่ถึง10 วันลวนแล้วนะครับ คือกากมากๆอ่ะคุณผู้ชมมันถ้าดีก็คือดีถ้าดีก็บอกดีอ่ะ กากก็คือบอกกากอ่ะคุณผู้ชมมันจะให้พูดยังไงอ่ะ นะครับถ้ามันกาก แล้วไปบอกว่าดีโอ้ดีดีมากเลยครับเฮ้ยจอยลวนแก๊กแก๊กแก๊กโอ้ดีครับดีดีจังเลย มันไม่ใช่นะผม แต่จอยนี่ไอ จอยลวนแก๊ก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 นะครับก็ลวนก็บอกว่าลวนนะมันไม่ดีนะครับผมมันกากนะครับ มันไม่ดีจริงๆอ่ะ แต่ว่าผม นี่ผมจ่ายเงินซื้อแหละนะผมมาซื้อเองนะผม เสียเงินซื้อแล้วโอ้โหมาได้ของแบบนี้ก็ไม่ไหวนะผม ต่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่นะมันจะทำให้ผมแบบไม่ทำเนี่ย แต่ทำไมข้างบนมันยังแตกมันยังร้าวอยู่เลยว่ามันเราไม่ปรับปรุงกันเหรอ ผมงงมากเลยนะ เนาะมันเขาไม่ปรับปรุงกันเลยเหรอโอเคเพราะฉะนั้นตัดแล้วกันนะโอเคตัดโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้เขาบอกให้เราเอารถออกนะครับผมก็น่าจะจบแล้วแหละงานนะครับหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรทำแล้วแล้วก็ ไปสร้างอันต่อไปได้เลย เดี๋ยวผมก็จะรับต่อเลยนะผมรับต่อจากตรงนี้แหละ <coughs> น่าจะตรงนี้แหละน่าจะไอ้เขียวๆหญ้าเขียวๆนี่แหละ นะครับผม รับต่อกันเลยนะครับผม โอเค แป๊บส่งงานครับส่งงาน ส่งงานกันสวัสดีครับลุงแหมตาลุง <laughs> ตาลุงตา ป้านะครับผม
You can easily imagine.
ครับลุงครับ แถวแถวแถวโอ้ ใครมันมาแสดงอะไรแถวนี้วะเนี่ย นี่เหรอที่ให้ผมทำเนี่ยโอ้โห มีหมอนด้วยนะคุณผู้ชมมึงเอาหมอนมาวางไว้อย่างนี้มันก็เละหมดดี มีเก้าอี้ด้วยนะเก้าอี้ไม่หายเหรอวะ โอ้โห ไปลุยกันต่อ น่าจะตรงนี้แหละนะครับผม โอ้โหงานนี้ไม่อัปเดตจริงๆครับแมปนี้ไม่อัปเดตอะไรเลยครับ มันอยู่ตรงไหนวะ <coughs> โอ้อยู่ที่เดิมเลย อ๋อ เป็นแบบว่าเหมือนทำอ๋อ ก็คือตรงนี้เป็นเก้าอี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นเก้าอี้ก็คือตรงนี้จะเป็น stand ขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้เห็น ชัดๆนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันมองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ดูจากภาพนะคุณผู้ชมเห็นภาพไหมเนี่ย ดูจากรูปภาพนะครับผม ไหนเห็นไหมดูจากรูปภาพนะมันจะมีเก้าอี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็จะมี stand อยู่ข้างหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูดิว่าใครมันมาร้องเพลงอะไรแถวนี้เฮ้ยใครมาร้องเฮ้ยแถวนี้วะเนี่ย มันมาทำอะไรวะสองคนเนี่ยฮะ โอ้ยว่างเนาะ โอ้เสียงกล้องด้วยนะคุณผู้ชม น่าจะเป็นแหล่งแบบว่าการแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมรับงานเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เพื่อประหยัดเวลานะผมรับต่อเลยเนี่ยระดับไฮนะผม รับเป็นนี่รับไปเลย นี่ครับรถหายหมดครับอุ้ยให้ไปโอ้โห อะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย หลุมอะไรวะเนี่ยโอ้โห มันน่าขุดสระซะเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าเราจะไม่ขุดนะครับเราเคยขุดไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีอ้าวลุงเมื่อกี้เราก็เจอกันนี่หว่าลุง
The Roman amphitheater.
ลุงมาจากไหนอ่ะลุงเอ้ย อันดับแรกโอ้โหถมก่อนเหรอ น่าจะถมอ๋อถมครับผม ถมหลุมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกนะเมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอ <coughs> โอ้งานนี้ไม่นานนี่หว่าอุ้ยมีขุดด้วย โอ้มีเกรดเดอร์ด้วยว่ะ โอ้งานนี้น่าจะใช้รถขุดเป็นหลักนะครับ น่าจะรถขุดเป็นหลักเลยคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โหแล้วรถคันนี้โอ้โห มันขวางทางไป โอเคเดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้วิดีโอหน้าค่อยมาเริ่มกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเอาซานี่มาลุยกันเลยนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับเอา10 นาทีก่อน เอารถออกก่อนเคลียร์รถก่อน เคลียร์รถก่อน เคลียร์รถให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ไม่น่ายากครับ ตอนแรกมันไม่มีหลุมไม่ใช่เหรอวะ เอาแล้วบ่อไอ้นี่มันทำตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้หรือเปล่า นี่ไอ้โอ้ตรงนี้หรือเปล่าครับที่จะมาทำ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าอันสุดท้ายน่ะที่ผมเห็นน่ะ เนี่ยอันสุดท้ายน่ะโอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ย ดูจากรูปนะคุณผู้ชมดูจากรูปนี้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ดูจากรูปที่แบบว่ามันทำมาดิเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม สังเกตรูปดีๆนะเนี่ย มันเหมือนอยู่ข้างนอกปราสาทเลยว่ะ มันเหมือนอยู่ แถวๆข้างล่างอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะไป สวัสดีครับ